ถ้าคุณกำลังมองหาหลักสูตรออนไลน์ระดับโลกที่มีภาษาไทย หรือหลักสูตรการเรียนออนไลน์แบบสอนสดแล้วแล้วก็ วันนี้เราอยากจะแนะนำให้รู้จักกับ YourNextU by SEAC ค่ะ
YourNextU ของเราเนี่ยนะคะ เปิดให้บริการมาประมาณ สอง ปี แต่เพียงแค่ใน สอง ปีที่ผ่านมา เรามีคนเข้ามาร่วมกับเราถึง สามหมื่น คนค่ะ
สามหมื่น คนตรงนี้นะคะ มีผู้เรียนหลากหลายมากเลยค่ะ กลุ่มผู้เรียนนะคะ จะมีทั้งกลุ่มนักศึกษาที่ต้องการที่จะเตรียมความพร้อม และเสริมแต้มต่อก่อนที่จะเข้าสู่โลกการทำงาน
นอกจากนักศึกษาแล้วนะคะ ยังมีกลุ่มอาจารย์ แล้วก็คุณครูอีกมากมายที่เข้ามาเรียนกับเราเพื่อที่จะเสริมทักษะในการสอนแบบใหม่ๆ
ค่ะ แล้วก็เจ้าของกิจการทั้งขนาดเล็กกลางและใหญ่ที่กำลังมองหาองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือทักษะใหม่ๆ ที่จะมาติดสปีดให้กับองค์กรก็เข้ามาเป็นลูกค้าของ YourNextU ด้วยเหมือนกันค่ะ
แต่ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าของกิจการเท่านั้น ระดับผู้จัดการ ระดับหัวหน้างานที่หลากหลาย ต่างเข้ามาเพื่อที่จะมารับรู้ว่าจะมีทักษะอะไรบ้างที่จะสามารถนำทีมและนำงานสู่ความสำเร็จได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออีกหลายๆจำนวนของกลุ่มพนักงานที่ได้เข้ามาเพื่อที่จะมามองหาในการพัฒนาทักษะใหม่ๆให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังมองหาหลักสูตรออนไลน์คุณภาพดีระดับโลก วันนี้อย่ารอช้าค่ะ มาคุยกับเราสิคะที่ YourNextU by SEAC
พูดคุยกับเราเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองศูนย์ ห้าเก้าห้าเก้า หรืออีเมล ask me at yournextu dot com.